สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับแม่หมูคือเก่าเนาะค่ะเนาะทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมูนำแน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้แม่หมูสิพามาคุยกับอาจารย์อ้วนพี่น้อง อาจารย์อ้วนนะคะ อาจารย์ที่ทุกทุกคนรอคอยนะคะ งวดนี้งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝันแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝันแล้วนะคะงวดนี้อาจารย์อ้วนฝันแล้ว เป็นจังไดงวดนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปถามข่าวถามข่าวเพิ่นแล้วกลับไปฟังเลขเพิ่นแต่ว่าก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นก่อนสิไปพบพ้อกับอาจารย์อ้วน แม่หมูขอแก้ไขเลขอาจารย์หำใหญ่แน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขอาจารย์หำใหญ่ที่แม่หมูลงคลิปไปเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะอาจารย์หำใหญ่เห็นคลิปเจ้าของฟ้าวส่งข้อความมาบอกแม่หมูแม่หมูเจ้าลงคลิปมันบ่แม่นว่าซั่นเลขผมน่ะนะว่าซั่นเลขผมมันบ่แม่นว่าซั่นมันบ่แม่นแบบใดโตใดจังใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะเอาใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขอาจารย์หำใหญ่กับตัวเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องตัวเก่าแต่ว่าแม่หมูลืมเขียนตัวเด่นให้เพิ่นแม่แม่หมูเขียนแต่ตัวรองให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขียนแต่ตัวรองให้เพิ่นตัวรองของคนที่แม่หมูเขียนให้เมื่อคืนสิเป็นศูนย์หกสี่แต่ว่าตัวเด่นพี่น้องตัวเด่นของเพิ่นแม่หมูบ่ได้เขียนให้เนาะเอาเอามาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเวลาเนาะเดี๋ยวสิหาแม่หมูแม่แม่หมูเว้าหลายยายห่างอีกค่ะพี่น้อง เลขอาจารย์หำใหญ่นะคะงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด่นนะคะ เด่นสี่ศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด่นสี่ศูนย์เก้าว่าสั่นพี่น้องแม่หมูลืมเด่นให้เพิ่นแม่หมูมีแต่ร่องเนาะค่ะเนาะมันสิมีเด่นมันสิมีร่องได้จังไดคันบ่มีเด่นแม่นบ่พี่น้องคนเฮาคันสิเป็นเมียน้อยบ่ได้ก่อนอื่นมันก็ต้องมีเมียหลวงเนาะพี่น้องเนาะเอาเด่นสี่ศูนย์เก้ารองศูนย์หกสี่เด้อพี่น้องเด้อเลขเพิ่นบ่หลายตนหลายตัวค่ะขึ้นบนลงล่างอันนี้แล้วแต่ความพอใจของพ่อแม่พี่น้องเลยเด้อพี่น้องเด้อจับคู่ก็จะเป็นศูนย์เก้าแล้วก็เก้าสามคือเก้าเลยล่ะพี่น้องศูนย์เก้าแล้วก็เก้าสามนะคะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อเลขอาจารย์หำใหญ่เนาะค่ะเนาะอาจารย์หำใหญ่คันได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอโทษขออภัยในเด้อแม่หมูก็จังซี่ล่ะค่ะบ้าๆบอๆในจักหน่อยเนาะเอาขอโทษขออภัยมือนี้ลงให้ใหม่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเด่นสี่ศูนย์เก้ารองศูนย์หกสี่นะคะจับคู่ศูนย์เก้าสามเก้าโอ้แม่หมูลืมเขียนลืมเขียนสี่เก้าตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสี่เก้าสี่เก้าลืมลืมลืมสี่เก้าเอาปากกาให้แม่แน่ลูกสี่เก้าตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขอาจารย์หำใหญ่เด้อสี่ศูนย์เก้าศูนย์หกสี่ศูนย์เก้าเก้าสามแล้วก็สี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อสี่เก้าสี่เก้ามาถูก ค่ะ
คือมันติดควันเนาะ ว่าหน่อย
ค่ะพี่น้อง เอาเขียนให้ไหมละเด้ออาจารย์เด้อค่ะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอเค เรียบร้อยเป็นอันเข้าใจกันดีแล้ว แล้วเราก็ไปดูคลิปของอาจารย์อ้วนกันเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อไปค่ะสวัสดีอาจารย์อ้วนเป็นจังไดมิดมีแท้
เรื่อยๆละเรื่อยๆ
บ่โอ้ยเที่ยสิฝันเนาะ
เขาจะฝันเขาจะฝันครับ
ติฮอตฝันติอ๋ออ๋ออ๋อ เอาสั่นเอากินข้าวแลงแล้วบ่ล่ะ
กินหมดแล้วครับ
กินฮอตแล้วโอ้ยเกือบมันบ่โทรมาถามตัวนี้ว่าสิโทรก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ ก็เลยอั่นถามยายทมถามแม่ว่าพร้อมหรือยัง
ครับ
โอเคโอเคฝันแล้วล่ะติ
ฝันแล้วครับ
ฝันว่าจังไดล่ะอ้วน งวดนี้
ฝัน ฝันฝันว่าได้จับสามงามไหม
สามงาม
สามงามจับทั้งสองมือเลยดิมือหลัง
โอ้แต่ สามงาม
ครับ
สามงามเป็นจังได๋ฮึอ้วน
มันเป็นสามงามอะนะเป็นสามงามมันมีแหลมแหลมสามอันนะครับ
สามงาม
แนวปราบแคบ่
สามงาม
แนวปราบแคว่างสามหมอ
บ่แม่นบ่แม่น
สามงามมันเป็นแหลมแหลมสามอันใช่ไหม
เป็นแหลมๆสามอัน
ยอดแหลมสามอันใช่ไหม
เออแนวปราบแค
อันอันที่เป็นอันแนวสักปลาน่ะบ่
เออแนวแนว แนวแท่งปลาไหม
สมวกสมวกบ่
อ๋อฉมวกแทงปลาน่ะบ่
แต่ว่าเป็นสามงามนี่
อ๋อแต่ว่ามีสามงามเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครับ จับจับขางลาน
จับข้างละอันติ
บัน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 เห็นปลาเราสิไปแท่งปลาบันนี้
เห็นปลาพร้อมติอ้วน
ครับ
เห็น
เห็นปลามาแท่งปลามันแท่งแท่งแท่งถือดึงขึ้นมาหรอมีแต่เก็ดปลา
บ่ได้ปลา
บอกแต่เก็ดปลาสองอัน
ได้แต่เกล็ดปลาสองอัน
ครับ เก็ดปลาบอกไงนี่สอง สองฝ่ามือมันนี่
เกล็ด เกล็ดปลาเกล็ดมันก็บอกอยู่แล้วเนาะเกล็ดสองอัน เกล็ดปลาสองอัน
นี่ได้เก็ดเก็ดปลาออกมาขางลาน
ข้างละอันเป็นสองอันติ ปริศนาคือยากแท้น้องวดนี้เนาะตีว่าจั่งใดล่ะเฮาอ้วน
ตีไม่ยากเลยตี ตีสามสามไปเถอะเหรอสามสามสามสองสามเจ็ดไปเถอะเหรอ
สามเจ็ดเอ้าคือว่าได้สองอัน
สามสองสามสามสามเจ็ด
ฮะ สามงามนี่กัน
อ๋อสามงาม สามงามติ สามงามอ้วนบ่ได้เอาเอาเอาเกล็ดบ่เอิ้นเกล็ดเกล็ดปลาสองอันเฮาเฮาเฮาสิตีบ่นี่หรือจั่งใด
ผมอยากตีให้ตีให้ เจ็ดสองสามสาม
เกล็ด เกล็ดสอง
สามสาม
สามสาม
สามสอง
สามสอง
กับสามเจ็ดนั่นแหละครับ
สามเจ็ด สี่
ตรงนี้นะครับ
สี่คู่เนาะ
ครับ
สี่คู่แม่นบ่มีเพิ่มเติมอีกบ่อ้วนเป็นตาตีออกไปได้อีกบ่หรือจั่งใดหรือเอาเท่านี้บ่
ว่าตีเลยคำนี้แหละครับ
ตีได้ส่ำนี้เนาะ
ครับ
โอเคโอเคงวดนี้ก็คือเก่านั่นล่ะล่ะมันๆคือเก่านั่นล่ะ
เอ่ออันนี้ขอบคุณกระจอยด้วยอันนี้ส่งมาให้งวดที่แล้วขอบคุณหลายด้วยครับ
โอ้โอเคโอเคอันมีอันผู้หนึ่งอยู่ที่ชื่อว่าอันกิริยาฝากอันเอื้อยไว้อยู่อันสองร้อยให้ว่าให้อ้วนร้อยหนึ่งให้อันเซียนเหน่งร้อยหนึ่งเอาให้เซียนเหน่งแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้อั่นมีเวลาเอาไปให้อ้วนอยู่มื้อนั้นอัน
อ่า นี่ครับว่างหมดแล้วครับ
บ่มื้อนั้นอันนายตักมาเอื้อยก็ลืมคนหลาย
เออ
คนหลายบ่ได้มีเวลาฮอดเว้านำนายตักว่าสิว่าฝากไปให้ก็เลยยากอยู่พ่อก็เป็นผู้ขายปลาให้ถามนายตักอยู่ว่าพ่อลดให้บ่ล่ะ <laughs> ก็มีแต่ยิ้ม <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวอั่นเอื้อยสิอั่นคันเอื้อยได้เข้าไปเดี๋ยวสิเอาไปให้ดีบ่ดีสิรวบรวมกับงวดนี้เข้าไปให้เลยเด้ออ้วนเด้อ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อ้วนตีสามสามสามสองสามเจ็ดบ่
สามสามสามสองสามเจ็ดกับเจ็ดสองครับ
สามสาม สามสองสามเจ็ดกับเจ็ดสองสี่คู่
สามสามสามสองสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองครับ
สี่คู่เป็นหยังมักนำอาจารย์อ้วนบ่
บัว
มักเจ็ดสองเจ็ดสามบ่เจ็ดสาม
สามนั่นมักอยู่ย่านเป็นเก้าสามเก้าสองอยู่นี่
เก่ามาแต่ไสในความฝันเพิ่นก็ฝันแบบนี้เนาะฝันบ่มีเก้าเนาะก็ฝันไผฝันมันเนาะ
เอากะ
เลขเจ้าของบ่คิวจักเที่ยอย่ามาหาตีสวนหนีไกลๆโอเคโอเคจั่งซั้นล่ะล่ะงวดนี้ก็มันๆคือเก่าเด้ออ้วนเด้อ
ครับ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 
อยู่ดีมีแรงเด้อล่ะเด้อ
ครับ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 ผมครับ
จ้าล่ะจั่งซั้นล่ะส่ำนี้ล่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดผู้ใดฟังทันแหน่ฟังบ่ทันแหน่เนาะค่ะสำหรับเลขอาจารย์อ้วนเนาะค่ะเนาะแม่หมูก็จะมาสรุปท้ายคลิปให้นะคะสำหรับท่านที่ฟังไม่ทันเลยนะคะเลขอาจารย์อ้วนนะคะแม่หมูขอสรุปเลขอาจารย์อ้วนเลขอาจารย์อ้วนงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะคุณผู้ชมอาจารย์อ้วนฝันว่าเห็นสามง่ามนะคะคุณผู้ชมตามที่อาจารย์อ้วนฝันว่าเห็นสามง่ามเนาะสามง่ามอาจารย์อ้วนตีเป็นสามสามมาสั่นพี่น้องฝันว่าเห็นสามง่ามเนาะอาจารย์อ้วนตีให้เรานะคะคลิปนี้แม่หมูไม่ได้ตีให้อาจารย์นะคะอาจารย์อ้วนตีเองตีเองตีให้คุณผู้ชมเองเลยนะคะแถมอาจารย์ยังฝากขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่แสดงน้ำใจให้อาจารย์อ้วนเด้อค่ะเด้อเอาเอาเป็นว่าแม่หมูก็ขอบบุญขอบคุณแทนอาจารย์อ้วนหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณแทนอาจารย์อ้วนเนาะพี่น้องเนาะเอาต่อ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 เอาหลายใหญ่ห่างโอ้ยแม่หมูก็ได้ อาจารย์อ้วนตีให้เรานะคะสามสาม สามสอง สามเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองนะคะคุณผู้ชม ค่ะดูเป็นแนวทางนะคะคุณผู้ชมดูเป็นแนวทางนะคะเลขอาจารย์อ้วนงวดนี้ให้เรามาเพียงแค่นี้นะคะถูกไม่ถูกอย่าว่ากันเนาะคุณผู้ชมเนาะ ใครถูกแม่หมูก็ดีใจด้วยใครไม่ถูกก็อย่างที่บอกนะคะทุกอย่างมีทั้งบวกแล้วก็ลบนะพี่น้องเนาะดูเป็นแนวทางนะคะคุณผู้ชมตามนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเลขอาจารย์อ้วนนะคะดูไม่ทันยังไงกดเข้ามาดูใหม่นะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็เช่นเคยนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงเฮงปังปังสุขภาพแข็งแรงตลอดไปสาธุสวัสดีค่ะ